Happy สงกรานต์ Day นะคะทุกคนวันหยุดยาวมาแล้วจ้า และนี่ก็คือกิจกรรมวันหยุดยาวของเรานะคะ วันนี้ก็พายิ้มมาจอยๆด้วยนะคะ ที่ประจำของเราก็จะเป็นที่คิมตันมาลัยค่ะทุกคน เพราะเราก็ชอบมาพักผ่อนมาเดินเล่นที่นี่นะ สั่งของมาทานเล่นนิดหน่อยนะคะ จะพามาดูบรรยากาศคาเฟ่กัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนคาเฟ่ที่อยู่ชั้นเดียวกับล็อบบี้นะคะ คือเราอะชอบคาเฟ่ที่นี่เพราะเรารู้สึกว่ามีไว้ความชิลๆแล้วก็มีที่ให้เลือกนั่งหลายโซนนะคะ ที่สำคัญเขาเป็น pet friendly ค่ะทุกคน คาเฟ่นี้ก็เลยจะมีน้องหมามาเดินเล่นที่นี่กันเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะพามีมามาเดินเล่นบ้างค่ะ ก็สลับกับกลับไปอยู่ในห้องแอร์แล้วก็มาเดินเล่นนะคะ ก็ happy happy joy ๆ ออกจากคาเฟ่ช่วงเย็นๆนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศคนที่มาเล่นน้ำแถวอโศกนะคะ น้ำไม่เล่นนะคะ แต่ว่าภารกิจตามหาของกินก็จะมาค่ะ นี่ก็พามีมาเอ็มสเฟียร์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเดินซื้อขนมกัน มาแวะร้านแรกนะคะ ร้านนี้ก็จะมีเมนูที่เราชอบทานอยู่เมนูนึงค่ะทุกคน แต่วันนี้พอซื้อมากลับมาทานแล้วอะรู้สึกว่าสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังอร่อยอยู่
ได้ของกินของกิน
มาต่อคิวซื้อเมนูองุ่นปั่นที่นายซื้อนะคะ ปรากฏว่าหมดอีกแล้วค่ะ เลยไม่ได้กินนะคะ อกหักอีกแล้วอะทุกคน ไปต่อค่ะ และก็จะเดินซื้อเดินเลือกขนมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจบท้ายเนี่ยเราจะไปยืนต่อแถวเข้าคิวซื้อช็อกโกแลตกลับมากินค่ะ ช็อกโกแลตที่คุณสานั้นอยากทานได้มาแล้วจ้า และนี่ก็คือขบวนพี่ช้างน้องช้างนะคะ น่ารักมากค่ะทุกคน อมยิ้มก็คืองงเลยนะคะ นี่มันตัวอะไรกันคะแม่ และก็มาต่อคิวซื้อขนมแถวลาซานนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เราอ่ะเคยมาตั้งแต่เขาเปิดแรกๆเลยทุกคนแบบที่ยังไม่มีคิวเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็จะเป็นร้านที่ชิโอกปังคือลื่อเลืองเลืองชื่อมากๆ นี่เลยคนก็มาต่อแถวซื้อนะคะ อร่อยจริงค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครมาก็อาจจะต้องแบบรอคิวนิดนึงนะคะ และจะมาคั่นกิจกรรมที่อาจจะไม่ real time หน่อยนะคะ ก็คือการกดบัตร ก็อตเซเว่น นะคะทุกคน Next Fest in Bangkok นะคะ เราเองซึ่งเป็นหนึ่งในอากาเซ่ค่ะ โอ้มันกดยากอะไรขนาดนี้คะทุกคน คือแบบว่ามารอคิวก็แล้ว พอกดได้คิวก็ต้องแบบโอเคมาพยายามกดบัตรอีก นี่ก็คือตื่นนอนอยู่บนเตียงแล้วก็เริ่มกดบัตรเลยนะคะ คือแบบเป็นอะไรที่ลุ้นมากๆเลย ก็ให้คุณสามีมาช่วยกดให้นะคะ แล้วก็ได้มาจากคุณสามีนั่นเอง คุณสามีซึ่งมี skill การกดบัตรก็แบบเป็นที่พึ่งอีกแล้ว นกเขียวนี่ก็คือของเราเนี่ยไม่ขยับเลยค่ะทุกคน ขยับก็คือช้ามาก เราก็แบบใจเต้นคือแบบใจเสียนิดนึงว่าแบบโหจะกดได้หรือเปล่ากลับมาที่กิจกรรมหลักช่วงนี้ของแม่บ้านไดอารี่นะคะ หลังจากที่แผ่นดินไหวผ่านไปแล้วก็จะมีรอยร้าวทิ้งไว้ให้นะคะ และห้องของเราเนี่ยเราก็กำลังอยู่ใน stage ที่มาเช็คว่ามีรอยร้าวมีความเสียหายตรงไหนบ้าง พอยิ่งเช็คก็ยิ่งเจอนะคะ ก็จะมีบางจุดที่เราคิดว่า เอ๊ะ จุดนี้เนี่ยดูไม่เป็นอะไรเลย จะลอกวอลเปเปอร์ดูดีไหม แต่พอเราตัดสินใจลอกวอลเปเปอร์ออกมา เราก็เจอว่ามีรอยร้าวเพิ่มนะคะ ก็เลยตอนนี้คิดกับคุณสามีว่า โอเค เดี๋ยวจะลอกวอลเปเปอร์ทั้งห้องเลยละกัน วิธีลอกวอลเปเปอร์ของเรากับคุณสามีก็ทำแบบ manual เลยนะคะ นี่ก็ของเราเนี่ยจะลอกมา step นึงก่อน แล้วคุณสามีก็จะใช้น้ำพรมๆ แล้วก็จะใช้พลาสติกมาขูดออกนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ทำได้แบบไม่ยากมาก แต่ว่ามันจะใช้เวลาค่ะทุกคน ซึ่งเราอะตอนแรกไม่อยากทำนะคะ ก็เลยไปหาทำราคาคนที่เขารับลอกวอลเปเปอร์ ปรากฏว่าโอ้โหราคาแรงอยู่ค่ะ ก็เลยทำเองก็ได้จ้า ประหยัดงบไปก่อน วันหยุดถัดมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันได้พักผ่อนนะคะ ตอนเช้าก็เลยตื่นมาชงมัทฉะจ้า ผงมัทฉะที่เราใช้ชงชาในช่วงนี้ก็จะเป็นมัทฉะเกรด ceremonial ที่เราไปซื้อมาจากไร่ชาที่เมืองชิซุโอกะนะคะทุกคน ซึ่งเราอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดื่มมัทฉะมากๆ เวลาที่ไปญี่ปุ่นเราก็จะไปไร่ชาไปร้านชานะคะ แล้วเราก็จะซื้อกลับมาตุนไว้ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยเราจะไปญี่ปุ่นอีกรอบ ก็หวังว่าจะได้ไปไร่ชาไปร้านชา แล้วก็มีคลิปมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าสถานการณ์มัทฉะคือมีสต็อกขายไหมหรือว่าขาดสต็อกหรือเปล่านะสำหรับที่ญี่ปุ่นนะ แต่ที่เมืองไทยเนี่ยเห็นหลายร้านก็ของขาดเยอะมากเลย ดีจังเลย เฮ้ย เหมือนได้ชาร์จพลังเลย plan สำหรับวันนี้ก็คือการเก็บห้องเก็บบ้านนะคะ เมื่อวานค่ะก็ไปลอกวอลเปเปอร์จากที่คอนโดมาแล้วนะทุกคน แล้วค่ะก็เก็บของบางส่วน move มาไว้ที่นี่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพยายามเก็บของแล้วก็จัดของในห้องให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ นี่เราก็ได้ชั้นมาจาก Ikea นะคะ แต่ก็ ignore ของที่มันรกไปก่อนนะทุกคน มันยังไม่ได้แบบว่าจัดให้เป็นระเบียบมาก แต่ก็นี่แหละก็เดี๋ยวจะค่อยๆมาจัดนะคะ อืม แป้งๆ นี่ก็คือบรรดาของบางอย่างที่ไปเอามาจากห้องที่นู่นนะคะ นี่ก็จะแบบถุงเริ่มทั้งนั้นเลย คือจริงๆแล้วอ่ะแค่จัดไปบางส่วนแล้วนะ มันก็จะเหลือประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวมาจัดๆกัน ของใช้ของแค่เนี่ยบางทีมันก็เป็นของกระจุกกระจิกนะคะ แต่ก็พยายามที่จะมาแบ่งเป็นชั้นแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้หยิบใช้งานได้ง่าย ก็เลยซื้อกล่องแบ่งใส่ของของ Ikea มาด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีกล่องพวกกล่องกระดาษต่างๆนะคะ อย่างของโจมาโลเนี่ยค่ะก็เก็บไว้เหมือนกัน ก็เลยเอามาใส่ของไว้ด้วยนะคะ ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเป็นการประหยัด save cost ไปด้วย ทำงานบ้านวันนี้ด้วยการดูดฝุ่นพื้นจ้า วันถัดมาวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมชิลๆในการเข้าครัวนะคะ เมนูสำหรับวันนี้ก็จะเป็นขนมจีนแกงไก่ที่จะมาทำเป็นสต็อกไว้ให้คุณสามีด้วย เมนูขนมจีนของแครวันนี้ก็จะใช้เป็นนม non-fat แทนกะทินะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็พยายามที่จะคุมไขมันอยู่อีกแล้วค่ะทุกคน ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวใช้นมสดแทนนี่แหละ เพราะมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราคุมเรื่องไขมันได้นะคะก็เริ่มใส่พริกแกงลงไปนะคะ ก็กะปริมาณเอาค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆดู แล้วค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆนะ นี่ก็จะผัดพริกแกงลงไปเรื่อยๆนะคะ ให้พริกแกงแบบมีความเข้ากันกับนมสดไปก่อน สีสันมันก็เหมือนจะเริ่มได้ที่แล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะเอาเนื้อสัตว์ลงไปต้มให้สุกนะคะ หลังจากเนื้อสัตว์เริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะ ก็จะเริ่มปรุงด้วยน้ำปลา แล้วก็จะมีใส่น้ำตาลเข้าไป แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รสชาติอะไรก็จะค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าได้รสชาติที่โอเคแล้ว พอเนื้อไก่เริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะ ก็จะใส่เลือดลงไปอีกรอบค่ะ แล้วก็จะเริ่มโรยมะกรูดลงไป แล้วก็โรยพริกลงไปเพิ่มเติมนะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จัดใส่กล่องค่ะ จัดผักเครื่องเคียงเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาว ถั่วงอก แล้วก็จะมีใบโหระพา ก็จะใส่กล่องเป็นช่องๆไว้ให้หยิบทานได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะขอตัวไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับคลิปแม่บ้านไดอารี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากคอมเมนต์ก็มาพูดคุยกับแคร์ได้นะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้แคร์ไปแล้ว บ๊ายบาย